สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุบ่สุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้อง จักสิพากันไปทางใดพี่น้องเอ้ย สามพ่อลูกพี่น้องเอ้ย มืดฟ้ามืดฝนแน่พี่น้อง อีหน้าใหญ่ หมากสไลเดอร์ฮั่ว
สวัสดีพี่น้อง ฝนสิตกแล้วนะคะ คนไป มึงทำนี่ไปไส ฮะ
บักหล่าสิไปไสลูก
เอ้า มาทำสิไปไสลูก
เห็ดปวกออกเลย
สุกไปหา
บ่
มาทำสิไปไส
โอ้ย จะเสือหน้าอีก
อุ้ย อุ้มแน่
เฮ้ย ให้หน่อย
ใช้สไลเดอร์อีสัตว์ เอามือออก มือออก อย่าจกปาก
อีหยังนี่หยังกระสอบนุ่น คือได้น้อยแท้ ยังหลายอยู่ คือบ่ต่อยลงมามันเบิด
แม่ง มันกระดื้อเอาแต่หน่วยอะไร หน่วยยาวแล้วแม่งเบิด
หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ๆ ยาวๆ ได้
ขนาดมันหน่วยป้อมนี่ ว่าบ่แม่งก็ยังแม่ง
เออ หาแล้ว อ้าว หญ้าแล้วคือบ่ต่อยลงมันเบิดวะ
แม่ง เขาเปิดอยู่บ่ คนสิตก
เออ บ่เปิดก็ต้องไป พานายมาแล้ว
ไปไป
แต่ถ้ามันสิแล้ว น้ำมันยังบ่อาบนี่
น้ำยังบ่อาบน้ำอยู่
ไป
ค่อยเคี่ยวแท้ ไป แล้วมิ่นมื้ออื่นกูสิไป
เนาะ เอาคันนี่
สิได้เด้อ เขาบ่ยก
เออ อีแม่ลงไปผูกงัวบ่ มังมีนะหน่วยเดียวเขาเหรอนะ
สองหน่วยมันหล่นมา
ไป มื้ออื่น มื้ออื่นเจ้าจะไปเด้อ มื้อนี้ข่อยแทนไปก่อน มื้ออื่นข่อยสิมาชวนเอาเด้อ มื้ออื่นข่อยสิมาชวนดอก มื้ออื่นข่อยสิมาชวนเอา เอาเนี่ยคือว่ารถหลายคันอยู่
ไปคนละทาง
เทนไปไสซะ อีปู่ก็นั่งเทินๆ อยู่
บ๊ายบายนะแม่
มืดฟ้ามืดฝนพี่น้องเอ้ย หากเธอได้ลูกชายเพิ่นอยากไป มองได้นี่พ่อน้องมะลิพี่น้องเอ้ย เอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะพี่น้อง มาชวนน้องมิน น้องมินเพิ่นบ่ไป เพิ่นว่ามื้ออื่นเพิ่นจะสิไป มื้อนี้ก็มื้อเริ่มงานพี่น้อง ก็เลยสิพาน้องแทนไปเบิ่งซะก่อนพี่น้อง แต่ว่าจะสิเป็นแนวใดเนาะ ไปเด้อ สองเอื้อยเพิ่นมาแต่ไสเนาะ อันนี้บ้านเศรษฐีพี่น้องเอ้ย เบิดในบ้านนี่ เบิดในบ้านนี่นะ มีแต่บ้านหลังเดียวแหละ สุดยอดกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย หรูหรากว่าหมู่ โอ้ หาเงินพี่น้องเอ้ย กำลังเดินทางเนี่ย ถ้าเขาสิเป่าหรือบ่เป่าเนาะพี่น้อง
เช้า
รอเบิ่งรอชมพี่น้องเอ้ย จักสิแนวใด ฟ้าครึ้มฝนนำ ลูกชายก็นั่งทางหน้าพู้นแหละ คือสิบ่เป็นตาเป่า
เขา ไป เขา ไป
คือสิบ่ได้เป่าเลย บ่ได้ เบิ่งคักเนาะ เป่าแล้วเขาเปิดเพลง โอ้ เขายังบ่ได้เป่าซ้ำ ป๊าด เครื่องของเล่นพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย อามวยเพิ่นมาขายหมากไฟหมากแงวพี่น้องเอ้ย
มาซื้อหมากแงวใส่หน่อยเด้อ
ได้มาแต่ไสหมากแงวนะ
ตลาดดง
ตลาดดง
มาแต่ไกลแท้ๆ มาซอยแน่
มาแต่เฮิงแล้ว ได้ขายดีอยู่
ขายสองสามถุงน่ะ
ถุงเท่าใด
ถุง 5,000 กีบ
เออ
ไฟเด้อ หวานๆ เด้อ ขอบใจหลายๆ
ได้สองถุงพี่น้องเอ้ย ได้สองอย่าง หมากแงว
หลายๆ ป้ามาซอย ขอบใจหลายๆ ป้า
โดย โดย
ไปหาหลอดก่อน
ป้าพี่น้องเอ้ย มาผมักสไลเดอร์ก็บ่ทันได้อีหยังซ้ำ มื้ออื่นผมื้องาน ผมักสไลเดอร์ก็ยังบ่ทันได้ขึ้นซ้ำ ป๊าด เครื่องของเล่นพี่น้องเอ้ย
เอา ให้พาไปเล่น ก่อนเพิ่นสิมา
โอ้ มันเล่นบ่ได้แล้วเฮ้ย ย่านคนตกอันนี้นะ
อันเด้น่ะ นำเด็กน้อย
เอ้า อู้ มาผัดมาสไลเดอร์ เข้าบ่ทันได้อันนั้นซ้ำพี่น้อง สงสัยมาสไลเดอร์รั่ว มาบ่ได้เลย เฮ็ดบ่ได้เลย หรือว่าแนวใดเนาะ มาผัดเสียเที่ยวซื่อๆ มื้ออื่นพังเบิ่งพี่น้อง มื้ออื่นจะสิมาใหม่ โพดพระพ้นก็กำลังสิตกพี่น้อง เอ้า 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 เอายับเข้าไปขี้ในพุ้นติ อ่ะ โดด โดด บักหลาผู้เดียวนะ อ่ะ โดดลูก เอ้า อย่าโดดแฮงนะฮัมเด้อ เดี๋ยวน้องตก เออ เออ เอา เอาผ้าสีมา เอาผ้าสีมาทับแม่ บ่ได้กล้องแม่นะ เอา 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 อุ้ย มาผัดมักสไลเดอร์รั่วพี่น้องเอ้ย อาจสิมื้ออื่นพุ้นแหละจะสิได้มา รั่วได้จักมื้อแล้วนี่ฮัม เดี๋ยวบ่ได้เป่าจักมื้อเลย
เป่าฮะ
เป่าบ่
เป่าสี่มื้อ
สี่มื้อเลย
เป่า
ปาด เอ้า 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 โอ้ย ตกเลยลูก ตก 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 เอ้า เอ้า ของเล่นกะของหลายก็พอสมควรนะพี่น้อง หลายฮ้าน สองสามฮ้าน สี่ฮ้าน ไปเล่น แล่นไปหาพ่อเด้อ ของเล่นก็หลายพอสมควรเด้อพี่น้อง หาของกินบ่มีพี่น้องเอ้ย อันเด้อีพ่อนี่ พี่ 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 พ่อ พี่ลูก เพื่อสิเอาได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ยอม
ได้ตัวใด เลือกเบิ่ง คุณเอาในเป่าหูเป่าไหล่งัว
แม่บ่มีเงินเด้อ บ่เอาเด้อ บ่เอา บ่เอาลูก บ่เอา ปืนน่ะมีแหละ มีหลายเลยลูกปืนน่ะ ບໍ່. ອຸ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຟັງເອົາໂລດ ໃນແລະແມ່ນ້ອງແທນນະໄປໃສນະ ຈັ່ງບໍ່ຢາກພາລູກໄປນຳນະ ຈັ່ງບໍ່ຢາກພາໄປນະ ໄປແລ້ວບໍ່ຫຼິ້ນໝາກສະໄລເດີ ກໍເພາະວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເປົ່າ.
ຢາກໄດ້ຫຍັງ ເອົາເລືອກເບິ່ງເອົາ ຢາກໄດ້ເງິນບໍ່?
ເພື່ອຊິໄດ້ ຂອງກິນນະບໍ່ມີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອງຄ້າຂາຍກິນນະບໍ່ມີເລີຍ. ລໍຖ້າຈົນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ນ້ອງແທນນະລົງມາແລ້ວຍັງອັນນັ້ນຢູ່ ຂີ່ຂຶ້ນລອບສອງລົງມາ ຫຼິ້ນຈົນແລ່ນເລີຍຈົນເມື່ອຍແລ້ວ ຂຶ້ນໄປໃໝ່ອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກັບປີ້ເກົ່າປີ້ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງເອິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງເອິນເພິ່ນມາທີຫຼັງ. ພຸ້ນ ລູກຊາຍກໍຢູ່ທາງໜ້າພຸ້ນ. ບ່າວລິກເພິ່ນຕັ້ງວົງໝໍລຳເລື່ອງຢູ່ ຈັກຕັ້ງຢູ່ໃສພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໃນວັດພຸ້ນບໍ່ຈັກ. ໂອ້ຍ. ຊິເອົາຈົນເຫຍົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ນະ ມື້ອື່ນມາໃໝ່ ມື້ອື່ນເປັນມື້ງານ.
ລົງມາດູເຕ້ຍ ຂຶ້ນໄດ້ບໍ່?
ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້.
ເຈັບ.
ເຂົາ ບ່າວລິກເພິ່ນກຳລັງອອກມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຕັ້ງວົງໝໍລຳເລື່ອງແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເພິ່ນກໍເລີຍລັງອອກມາ ຕັ້ງວົງ.
ตั้งอาศัย ตั้งแล้วแหละ เขากับกำลังมาฮอด แล้วมื้ออื่นมื้อบ่ตั้งนี่นะ โอ้ กำลังมาฮอดพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเข้าไปตั้งวงพี่น้อง
เขาตั้งอยู่ทงหน้าพุ่น